รายงานวิเศษของเรานะคะกับบ้านที่อยู่มานานกว่า50ปีค่ะซึ่งก็มีสภาพสุดโทมแล้วก็มีน้ําที่จะเข้าท่วมขังในทุกๆครั้งที่ฝนตกนะคะทําให้ทั้ง6ชีวิต ต้องอยู่กันอย่างยากลําบากค่ะและสิ่งที่ลูกชายคนโตของครอบครัวนี้วาดฝันไว้หากว่ามีโอกาสได้ซ่อมแซมบ้านใหม่สิ่งแรกที่เขาอยากทําก็คือและก็ให้คุณยายและคุณแม่และก็น้องๆของเขารวมทั้งพ่อได้มีไว้นั่นก็คือห้องนอนที่มีความสุขสบายมากยิ่งขึ้นค่ะไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ บ้านที่อาศัยมาตั้งแต่เกิดของนายธีรวุฒิโพการหรือเป๊กวัย16ปีนักเรียนชั้นม .5 โรงเรียนหนองตะคงพิทยาคารที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านบ้านโพตำบลหนองตะคงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเขตพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ด้วยที่บ้านปลูกอยู่ต่ำกว่าถนนในช่วงฤดูฝนน้ำจะไหลเอ่อเข้าท่วมบ้านทันทีสร้างความยากลำบากให้กับสมาชิกทั้ง6คนโดยเฉพาะกับแม่ยายและน้องๆวัยประถมการได้มีบ้านที่ปลอดภัยกว่านี้จึงนับเป็นความฝันที่ใหญ่เกินตัวของเป็กในช่วงเวลานั้นอยากให้พอ่อให้แม่แล้วก็พวกน้องๆอยู่สบายครับไม่ต้องมาลำบากแบบนี้ครับ อยู่หคนครับมีผมแล้วก็น้องอีก2คนแล้วก็ยายแล้วก็พ่อกับแม่ครับเข้าไปก็เนี่ยพอเข้าไปมันก็มันจะเปิดตรงนี้โล่งหมดเลยครับล้วก็จะนั่งกินข้าวตรงนี้แล้วก็พ่อกับแม่ก็นอนตรงนี้ผมยายน้องก็นอนอยู่ฝั่งนู้นครับหลังจากได้ลงเยี่ยมบ้านคุณครูศิริชัยกมลบานได้พบกับสภาพบ้านของลูกศิษย์ตัดสินใจย,ยกเลิกการขอย้ายกลับภูมิลำเนาเดิมทันทีตั้งเป้าอยู่สอนวิชาแนะแนวต่อไปยังไม่มีกำหนด จนกว่าจะสารฝันลูกศิษย์ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแม้รู้ดีว่าจำเป็นต้องใช้ทุนทรัพย์เกินกำลังครูตอนแรกที่มาเจอก็รู้สึกตกใจว่าเด็กที่เราดูแลอยู่่ะ<ๆ>เขาไม่เคยบอกเลยว่าเขามีปัญหาจนได้ช่วงปีใหม่ลงเยี่ยมบ้านนักเรียนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเมันหลุดรอดจากสายตาเราไปได้ยังไงก็ พอเห็นแล้วพอได้เข้าไปดูมันรู้สึกว่ามันไม่มีสภาพงานใช้งานที่สมบูรณ์แล้วคือเขาไม่เคยแสดงออกให้เรารู้สึกว่าเขาเดือดร้อนแต่ว่าพอเราเข้ามาคุยกับเขาแล้วเราเปิดใจเขาเขาถึงได้เล่าให้ฟังมาว่าเขาก็โดนมองจากคนรอบข้างว่าเขาไม่มีอะไรเงี่ยด้วยข้อจำกัดของครอบครัวมีลูกมากด้วยแล้วก็ไม่มีรายได้ประจําไม่มีพที่ทำเป็นของตัวเองเขาก็ได้แค่ว่ายอมรับหงจ้จอนี้หยุดยากครับถ้านาคตเขายังมองว่า ขายังต้องดิ้นรนในการหาชาวกินข้ามอยู่วิธีการนี้มันก็จะยังไม่จบสิ้นนอกจากแต่ว่าเขายอมตัดใจเปลี่ยนไปตัวเองเปลี่ยนอนาคตด้วยการไปศึกษาต่อให้มันสูงขึ้นแล้วก็ทำงานที่มันมีคุณภาพครูเชื่อว่ามันสามารถเปลี่ยนวงจรน,นี้ได้ไม่มากก็น,น้อยครับหลังได้ประสานความช่วยเหลือไปยังต้นสังกัดคือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราดเพื่อของ,งบสนับสนุน จากนั้นกองอํานวยการรักษาความมั่นคงภายในราชาอาณาจักรหรือกอรมนสนับสนุนงบวัสดุก,ก่อสร้างเป็นจํานวนเงิน2,000 20, 0บาทพร้อมจัดกําลังคนช่วยปรับปรุงบ้านโดยมีเพื่อนบ้านในชมุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมเป็นแรงงานสําคัญอย่างเขตพื้นที่ก็ให้เงินเป็นกองทุน3,000นะคะที่จะช่วยเหลือนักเรียนรวมถึงของทหารที่เพิ่งทราบก็ให้มา20,000 นะฮะถือว่าเป็นความโชคดีของน้องด้วยแล้วก็เราพยายามติดตามบ้านที่มีความความเสี่ยงเนาะอย่างเคสเนี้ยก็ก็มีความเสี่ยงไม่มีผนังบ้านพื้นบ้านยังยังเป็นดินความปลอดภัยไม่มีอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ในห้องนอนตรงนี้สองห้องนี้จะเป็นห้องเดียวห้องนอนห้องเดียวยาวเลยใช่ณหล้มแล้วก็หัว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 หั้หัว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 อัวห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 ัว และด้วยน้ำใจจากหลายๆหน่วยงานค่ะเข้ามาช่วยเหลือให้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์นะคะแล้วก็พร้อมที่จะเข้าอยู่อาศัยค่ะเป็นไงบ้างเขบ้บทีมงานเข้ามาช่วยงานขนาดนี้เราโอเคเปล่าโอเคครับขอบคุณหน่วยงานที่มาช่วยซ่อมแซมบ้านแล้วก็ให้มันดีดีขึ้นกว่าเดิมจากที่บ้านเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยน สนัติบุตเองยังไงบ้างครับตอนนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงหนึ่งแบบให้ตั้งใจเรียนมากขึ้นก่าเดิมแบบจะได้ให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวเองก็โอเคครับก็ขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นคนดีของสังคมต่อไปนะครับขอบุณครับถ้าเราช่วยเหลือแล้วคือบ้านเนี่ยทำต้องทําให้เสร็จแล้วม่งงั้นแล้วคือคนที่เข้ามาอยู่อ่ะมันก็ไม่สามารถที่เข้ามาอยู่ได้ นั่นคือพื้นที่แต่พื้นที่ที่เรามีการรับผิดชอบในการที่ก่อสร้างขึ้นมาแต่ละหลังที่เราได้ช่วยทางเทศบาลได้เข้าไปช่วยในการก่อสร้างเ,เราใช้ทีมงานช่างของเทศบาลนั้นได้ไปช่วยเรามีวัสดุพร้อมอิฐพร้อมเราก็สามารถที่จะต่อยอดได้จนแล้วเสร็จถ้าพูดถึงก่อนก่อนที่เห็นสภาพที่ยังไม่ถมอันนี้คือดินตรงนี้คือ มันเป็นพื้นดินที่ทางเทศบาลได้เอามาเพิ่มมาถมต่อเพะฉะนั้นที่ความมีอยู่จริงก็อยู่ที่ต่ําฝนตกมาน้่นจะเข้ามาคือลาบากมากคือมาเห็นแล้วมาเห็นสภาพความมอยู่ก็สงสารเานาะว่าเออเราทําไมมันเ,เรามีตรงไหนที่พอจะช่วยเหลือได้ไหมราะนั้นมันต้องเร่งด่วน การนิ่งเฉยต่อความเดือดร้อนของผู้คนในสังคมอาจไม่ใช่เรื่องผิดแต่จะดีกว่าไหมหากการยื่นมือเข้าช่วยแม้เป็นเพียงกระบอกเสียงเล็กๆอาจทำให้เกิดโอกาสในการเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของคนอีกหลายๆคนให้ดีขึ้นพิชยุทธ์นวลสนิทถท่ยภาพจินตนากูสนทีมข่าว n b t ภาคกลางรายงาน